ก็วันนี้นะครับ โอ อาร์ มาจัดกิจกรรมนะครับ โอ อาร์ Missing You นะครับ มาจัดกิจกรรมพบปะสื่อมวลชนในท้องถิ่นจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะ เนื่องจาก โอ อาร์ เราคิดถึงสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ ยุคโควิดเนี่ยเราก็ไม่ได้มาพบเจอกันนะครับ ก็เลยจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างชาว โอ อาร์ กับทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงนำเสนอในส่วนของตัวบริษัทของ โอ อาร์ ว่าทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่า วันนี้พี่ๆคงจะมีความสนุกสนานในการที่ โอ อาร์ เรามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เชิญชวนผู้บริโภคทุกท่านนะครับ มา พบกันได้ที่ พี ที ที Station นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลท่องเที่ยวกันแล้ว ก็ทาง พี ที ที Station ก็ขอต้อนรับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะพักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพักรถพักคนนะครับ เรามีหลายธุรกิจที่จะตอบสนองความต้องการของทุกท่านอยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ
พร้อมกันนะครับ